โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ แบบงงๆนะครับ เป็นคลิปเฉพาะกิจที่อยู่ๆผมก็อยากจะอัด ขึ้นมาเนาะ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ตั้งใจจะมาเปิดกาชา แล้วก็เลยคิดว่า อัดคลิปซะหน่อยละกันนะ แบบงงๆนะ ก็จะคล้ายๆกับคลิป Crimson Coral เลยนะ ที่ผมจะมาเปิดกาชากันวันนี้ก็จะเป็นกาชาของน้อง
เงาอัศนี
Legendary ตัวล่าสุดของ
พลังวิเศษที่สามารถ เปิดและปิดท้องนภาได้
Run Kingdom เนาะ Stormbringer หรือว่า Cookie เทพอัศนีนั่นเองนะครับ ก็น้องเนี่ยจริงๆน้องแจกฟรีอยู่ในกิจกรรมนะครับ ล็อกอิน 10 วัน แต่ว่า นั่นแหละนะครับ ก็ เกมมันขายพาสนะ ก็เลยต้องเติมมา จริงๆ ใครที่ยังไม่ ได้เป็นสายเติมขนาดนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องรีบเปิดก็ได้นะ เดี๋ยววันที่ 10 ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเติมพาสแล้วก็จริงๆเปิดมาได้แล้วตัวหนึ่งเนาะนะครับ วันนี้ก็จะมาหา ตัวที่2ที่3 ถ้าเกิดมีโอกาสจะได้นะครับ วันนี้ก็จะเปิดกาชาทั้งหมด 3,000 เนาะ แต่ว่ามัน ไม่ใช่ 3,000 หรอก เพราะว่า กิจกรรมของน้องเทพอัศนีเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ ที่มันแจกไอ้ที่สุ่มเนาะ ก็ ทบไปทบมา ถ้าผมเปิดไปเรื่อยๆมันจะได้ประมาณ วันนี้ผมจะจบที่ 230 โลมั้งนะครับ ก็เปิด 80 เลยนะครับ ไม่ได้เปิดแค่ 30 เนาะ ก็เดี๋ยวตอนแต่จะต้องรอพวก เปิดครบ กำหนดแล้วมันจะได้ของอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะได้ที่เปิดมาสุ่มต่อนะครับ ก็หลักๆเนี่ยจะเปิด 3,000 ก่อนนะครับ อันนี้ก็ผมเคลียร์ตัวLightning Pass ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รีบปั่นแบบ รวดเร็วมากนะ แล้วก็มันจะได้แพ็คนี้ซึ่งเป็นของ รูปโปรไฟล์น้องนะ ก็น่ารักมาก เดี๋ยวผมคงไปเติมแหละนะครับ มัน <laughs> รูปมันปั่นดีนะครับ โอเค ก็เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวผมมาเปิดกาชาเลยแล้วกันนะครับ ก็ <laughs> คาดหวังว่าจะได้สักตัวนะ 80 โลนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงนะ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ 80 แรกนะครับ อุ้ย ตาหวานเลยนะครับ ยังไงนะครับ ขอลุ้นๆสัก2ตัวหน่อยสิ โอเค ตัวเดียวนะครับ ไป อ้าว มาเลยนะครับ อย่างรวดเร็ว โอเคนะครับ อีพิกนะครับ ซากุระนะ โอเค แล้วก็ได้เศษตัวลิลลี่หุบเขามานะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมเปิดต่อเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ปึ้ง นะครับ โอ้ ไม่น่ามีนะครับ โอเค ได้มา1เศษนะครับ อ่ะ ขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แก้เคล็ดก่อนละกันนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าตอนที่เปิดได้ตัวแรกเนี่ย ผมตั้งอะไรไว้นะ ตึ๊ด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 นะครับ น่าจะเอาน้อง Shining แล้วกันนะครับ Shining Glitter เนาะ โอเคนะครับ เอ้ย นะครับ ผิด มานะครับไป โอเคนะ ไม่รู้ได้ลุ้นหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมรับของก่อนก็ จะรับตรงนี้มา 2,000 นะครับ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะ เนี่ย เปิดต่ออีกถึง 200 เนี่ย ก็จะได้อีก 3,000 นะครับ แห้งมากเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็มี epic ออก1ตัวนะครับ เปิดไป3 โอเค มาต่อกันนะครับ ไป โอเค skip เลยดีกว่านะครับ โอเค ได้หอยเม่นมานะครับ <laughs> หอยเม่นก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ก็ได้มาก็โอเคนะครับ ได้ทำดาวเนาะ ผมว่าไม่ work แล้วนะครับ เอาน้องนี่ดีกว่า น้องเครปนะครับ น่ารัก อ่ะ โอ้ย ผิดอีกแล้วนะครับ โอเค ไปต่อกันนะครับ ที่ 1,000 เนาะ โอเค ไปครับ โอเค ก็ถือว่าออก epic ค่อนข้างดีอยู่นะ เอ้ย <laughs> ตบปากก่อน ตบปากก่อนนะครับ ถือว่าออกลุงค่อนข้างดีอยู่นะ แต่ว่า ไม่ได้ legend เลยนะครับ อันนี้ไม่แน่นะ ผม skip ก่อน โอเคนะครับ rare เนาะ ขอแบบสักตัวหนึ่งอ่ะ ใน 80 ออกตัวหนึ่งผมก็แบบดีใจตายแล้วนะครับ ออกมาเป็นนะครับ โอเค epic แล้วเนาะ ลูกเกดดำนะครับ เดี๋ยวผมรับของรางวัลมาก่อน 3,000 นะครับ โอเค ก็จริงๆถือว่าเป็นตัวที่แจกของเยอะมากนะครับ ทำให้แบบ การันตีได้เร็วมากเลย ปกติกว่าจะการันตีผมอ่ะ ก็หลายวันอยู่นะ แต่ตอนนี้เนี่ย กิจกรรมมาแค่2 น่าจะ2วันผมเติมไปแค่ part อันเดียวเองอะ คือแบบ ได้ของเยอะมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่นกิจอีกอะ คิดว่าตอนนี้มัน2สิ้นสุด 230 โลอะ เดี๋ยวเก็บอีกสัก 2-3 วันก็น่าจะได้การันตีแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอตัวการันตีอีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้ขึ้นดาวอยู่ประมาณ 2 ดาวอะไรเงี้ย ก็ โอเคนะครับ ถือว่าเป็นตัวละคร Legendary ที่ได้ค่อนข้างจะ ง่ายแล้วกันนะกว่าตัวละครอื่นนะครับ โอเคมาที่ 30 โลสุดท้ายแล้วกันนะครับ ไม่รู้ <laughs> ว่าจะออกไหมนะ คืออยากเปิดทีละอันหนึ่งอยู่นะ แต่ว่ามันน่าจะมายากครับ เปิดทีละ10เลยแล้วกันนะ ไป โอเคนะครับ ได้ลุ้นเนาะ ตึ๊ด ขอลุ้นหลายๆตัวหน่อยสิครับ ปึ๊บ โอเค ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ไป คืออยากเห็นพิมพ์ Legendary บ้างนะครับ ไม่ได้เห็นมานานนะ รอบแรกที่ผมได้อะผมก็สกิปนะครับ ก็ เลยไม่เห็นพิมพ์นะครับ ยังไงครับ เฮ้ย มานะครับ น้อง เรียบร้อย 1ตัวมาแล้วนะครับ เอาจริงมันเทพ เอาจริงนะ เดี๋ยวไอ้ร่างเนี้ยผมชอบมาก ไอ้ร่างเหลืองอันเนี้ยนะครับ นี่นะครับ มาแล้ว1ตัวนะครับ โอเค ค่อยคุยกันได้หน่อยนะครับ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปขึ้นดาวก่อนนะ
กล้าเรียกข้าเหรอ
แสดงว่า ผมน่าจะจบ ไม่ใช่จบสิ ผมน่าจะได้2ดาวในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอไปเก็บสะสมต่อก่อน
ให้ข้าช่วยพาเจ้าเป็นสองส่วนด้วยดีไหม
นะครับ ซึ่งถ้าไปเติมแพ็คโปรไฟล์อะผมว่าน่าจะได้เร็วขึ้นนะ ก็ผมน่าจะต้องเก็บอีก1,000นะ ตอนนี้แจก1,000แล้ว โอเค ก็จะได้การันตีมา ก็เดี๋ยวมันจะขาดเศษอีกประมาณ
รู้หรือเปล่าว่าบนท้องนภา
4 เศษนะครับ ก็
ก็มีผงแห่งชีวิตล่องลอยไปมาเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยเผื่อลุ้นแต่จะได้เศษหรือได้ตัวตอนนี้นะครับ อ่ะ มาต่อกันนะครับ ไปนะครับ โอเค นี้เกลือนะครับ สกิปเลย โอเค ไม่มีเศษนะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ สุดท้ายละ ขอได้ลุ้นอีกสัก1วิงได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ สวยนะครับ มาขอลุ้นๆหน่อย 1ตัวอีกแล้วนะครับ ไม่ค่อยเบิ้ลเลยนะ รอบนี้นะครับ โอเค ตัวแรกนะครับ นะครับ โอ้ มาแล้วนะครับ ยังไงนะครับ โอเค epic เนาะ บาวชูก้านะครับ โอเค ตอนนี้ก็จบอยู่ที่ 230 โลนะครับ อ่ะ ผมรับของก่อนเนาะ เนี่ย ตรงนี้ไปถึง 300 ก็แจกอีก 3,000 นะครับ ถือว่าแจกเยอะมากนะครับ มี login ตรงนี้อีกนะครับ login รายวันเนี่ยก็ได้อีก 500 700 นะครับ แล้วก็ได้ตัววันที่ 10 ด้วย ถือว่า แผ่นนี้เนี่ยแจกค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ แล้วน้องก็เก่งด้วยนะครับ ก็ถือว่า เหมือนทำมาเอาใจผู้เล่นแหละนะครับ ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า patch ช่วงก่อนหน้านี้คือแบบยมสะบัดเลยนะครับ ในอาณาจักร ลิลลี่อะไรเนี่ยคือ เอ้ย อาณาจักรป่าพูดอะไรเนี่ย คือตัวละครคือค่อนข้างยมนะ แต่ว่า patch นี้เนี่ยก็ไม่มีตู้ epic ใหม่นะ ผมก็เลยไม่ได้เปิดเท่าไหร่นะ จริงๆเปิดไปแล้วแหละ ตู้นี้ก็ได้ Shining มา2ตัว ผมก็โอเคแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดต่อแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่า patch หน้าเนี่ยจะมี epic มาใหม่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเนี่ยอาจจะได้มาอัดคลิปมั้งนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับได้น้องมา 1 ตัวก็ขอบคุณ
แน่นอนว่าสายฟ้าจากตัวข้า มันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งท้องนภา
เกมมากเลย <laughs> นึกว่าจะแห้งซะแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ